ไปไหนกันเนี่ย
หรือว่าคนไม่สวยวะทำไมถึงถ่ายไม่สวย
ไปไหนกัน ไปไหนกัน
ไปทะเลครับ
ไหนทะเลอยู่ไหน
เล่นน้
นี่ตากอากาศบางปู ยังไง
เติมลิปก่อนเผื่อจะสวย
ไม่ถ่ายหรอกถ้าไม่สวยไม่ถ่าย อาจจะนิวคนเดียวก็ได้หรอก น่านิวเนาะ
ำใช่แล้วครีเอเตอร์มือใหม่
บรรยากาศดีนะครับวันนี้ ลมลื่นนู่น อันนั้นเป็นเรือคน
สินค้า
ถ่ายสินค้าไงนี่ถ่ายมา
อันนั้นเรือรบทหารนะครับ
เดี๋ ยวซูมให้ดู ซูมตรงไหน โอ้ไม่ได้ไปแค่นี้ นู่นไปไกลนู่น
ก็ให้ดูเรือรบทหาร
เห็นไหม เรือคนถ่ายสินค้านู่นไกลๆ โอเคครับ